อ้าวสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเออมื้อนี้ที่มาถ่ายอั่นแห้วนกเด้อครับ นี่คือไม้ครับเนี่ย เพราะว่าผมเหลามาแล้วครับเนี่ย เออคันมาเฮ็ดอยู่นี่มันจะช้าครับ เออนี่ แห้วนกครับเนี่ย เออ อันนี้ก็มี ถุงมือครับเนี่ยถุงมือไว้ใส่บัดเทื่อลวดบาดครับ กับมีดบาดมือครับเนี่ย ถุงมือไว้ใส่ครับเนี่ย เออ อันนี้เชือกครับ เชือกล้างหูครับ เออ แล้วก็มี มีดครับผม มีดเอาไว้เหลาครับ แล้วก็มีไอ้ โตไล่ดึง เวลาเราเสียบลงนะครับ ไล่ดึงไว้เสียบลงไว้ลุม มันจะดึงนกมันพาบิน มันก็บ่ไปนะครับ มันเกาะดินไว้ครับเนี่ย ครับ อืม ก็มามัดก่อนครับผม ใส่ถุงมือก่อนครับ โอ้ยฉันบ่ใส่ดอกครับ ผมเว้าผิดบ่ใส่ดอกครับ มัดให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นเบิ่งนี่ เอามัดละครับผม นี่มัดเกาะมัดต้นนี้ครับนี่ อืม อืม ได้หนึ่งข้างแล้ว ดึงชากมา มัดสองรอบครับ แห้วนี้มัดสองรอบครับ มันจึงดีครับ เนี่ย ได้ละได้ละหนึ่งแล้วเนี่ย หนึ่งละ มันดึงมาชากมานี่อีกครับนี่ มัดสองรอบอีกคือเก่าแล้วครับ มาดึงชากมานี่ครับนี่ แล้วแต่ครับคัน มันยาวหลายก็ตัดเลยครับนี่ ตัดเชือกกันครับนี่ ครับ ได้แล้วอันหนึ่งครับนี่ อืม ครับ ไปปักลง มาดีๆเฮ็ดเสือกเสือกยักนกครับวันนี้ ความยาวประมาณวาหนึ่งพุ่นล่ะครับนี่ ครึ่งวาก็ได้ครับ เออวาหนึ่งล่ะพอดีครับนี่นี่นี่ซ้ำนี้ได้ครับนี่ ความยาวมัน ตัดเลยครับอันนี้ อ่า ครับ อ่า ความยาวมัน อ๋อซ้ำนี้ก็ได้นี่ ซ้ำ อันนี้เลยดิครับนี่ซ้ำไอ้แห้วนี่หรือว่าครับนี่ เลยเลยมาหน่อยนึงนี่ขอดเลยครับนี่ ขอดผูกมันน้อยๆพอได้ยักคอนกครับ นี่ครับ อืม มีตัดครับมีตัดก่อนครับ บ่วงจะมายักที่หลังครับ เออ ทีนี้เราไปขดลงแม่นบ่ครับขดลงเฮ็ดแห้ว แห้วหนูบัดนี้นกเข้ามาปึ้มมันก็ติดเลยล่ะครับ นกเจ่า นกไก่นานกสารพัด นกหั่นล่ะ ครับมันก็ก็นกไอ้ แก่นแว้นก็ถือครับเนี่ย นกแก่นแว้นครับนี่ถือครับ ครับ อันนี้คือไหลมันครับนี่ผูกใส่ไหลมันเสียบไว้ลงดินครับ ว่าวมามัดกันครับนี่ อืม นี่คือไหลมันครับนี่ นี่ก็มัดไว้คือกันครับนี่ อืม ได้แล้วครับนี่ เข้าใจบ่ครับนี่คือจังงั้นเฮาปักเสียบนกนี่เฮากดไว้จังซี่ครับเสียบปากลงครับนี่ แล้วเฮ็ดบ่วงบ่วงตัวนี้เกาะเกาะเข้าหูนี่ เอามาใส่กล้องนี่ครับใส่ตองตองมันมีอยู่ครับนี่ใส่ตองนี่ ใส่สองมุมเลยครับ พอดีนกเข้ามาไปเกาะดึงคอครับผม ครับผมขอบคุณครับ
นะอยากจังหวัดชนอยู่ดีจังหวัดยากยาก ลืมลืมจับเลย จับเลยอะมา